ดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรมาวิเคราะห์กันครับ คลิปนี้จะมา แนะนำการเรียนการสอนเกี่ยวกับเรื่องของการดูดวงนะครับ ตอนนี้ผมเปิดรับสอนดูดวงในวิชาโหราศาสตร์ไทยจักรราศีแล้วก็มหาทักษะซึ่งต้องเรียนควบคู่กัน อย่างน้อยการเรียนดูดวงเราสามารถทำเป็นอาชีพเสริมได้ หลังเลิกงานทำช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ไม่กระทบกับงานหลักถือว่าเป็นรายได้เสริมที่ดีเยี่ยมเลยทีเดียว โดยที่คุณไม่ต้องลงทุน ไม่เหนื่อย ไม่สต็อกสินค้า ไม่ต้องวิ่งไปหาลูกค้าทำผ่านออนไลน์ทำผ่านโซเชียลทำผ่าน TikTok นะครับ และที่สำคัญคุณยังได้ดูแลคนในครอบครัว เอ่อแล้วก็ที่สำคัญไม่เหนื่อยไม่เสี่ยง และที่สำคัญรับตังค์ก่อนขายสินค้าด้วยเช่นกัน ฉะนั้นการที่คุณจะทำอาชีพเสริมสักอาชีพหนึ่ง ผมว่าอาชีพในเรื่องของการดูดวงเป็นอาชีพที่ง่ายที่สุด และก็เป็นอาชีพที่ safety ที่สุด ฉะนั้นการเรียนดูดวงก็ถือว่าเป็นหนึ่งอาชีพที่คุณสามารถเอาไปต่อยอดในงานประจำของคุณก็ได้ หรือไปต่อยอดในการไลฟ์สดนะครับ ในการรีวิวสินค้าก็ยังสามารถที่จะทำได้ด้วยเช่นกัน ฉะนั้น ในรายละเอียดของการเรียนการสอนผมจะสอนในเรื่องของวิชาโหราศาสตร์ไทยอย่างที่บอกเอาไว้นะครับ โดยใช้เวลาสอนประมาณ สามสิบ ชั่วโมง โดยใช้ระยะเวลาในการเรียนประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน ก็สามารถที่จะเรียนรู้เป็นทำนายเป็นหาเงินได้อย่างตลอดเวลา ที่สำคัญก็คือหลังจากเรียนจบแล้ว ท่านสามารถที่จะ consult ได้เรื่อยๆนะครับ การเรียนในระยะเวลา ห้าถึงเจ็ด วันหรือ สามสิบ ชั่วโมง ท่านสามารถกำหนดในเรื่องของเวลาเรียนได้ ผมสามารถที่จะบริหารการจัดการในเรื่องของเวลาได้ ท่านสะดวก ท่านว่างเรียนวันไหนเวลาใด ท่านแจ้งมา ผมก็สามารถที่จะ adapt ในเรื่องของเวลาเกิดให้กับท่านได้อย่าง ชัดเจนนะครับ อีกทั้งสำคัญหลังจากที่เรียนใกล้จบแล้ว ผมจะสอนวิธีในการทำ TikTok การทำ TikTok การทำคอนเทนต์ หรือการไลฟ์สด ต้องมีวิธีการ ต้องมีการบริหารการจัดการที่ดี ถ้าเราทำเป็นโอกาสที่เราจะมีฐานลูกค้ามากขึ้นในแต่ละวัน ก็มีโอกาสเป็นไปได้ ผมมีประสบการณ์ในการทำนายดวงมากว่า ยี่สิบ ปี แล้วก็มีลูกค้าในมือ ผม ดูดวงผ่านมือผ่านดวงในการอ่านมาเป็นล้านๆดวงแล้ว ฉะนั้นการทำนายทายทักในเรื่องของดวงชะตารับรองผลงานมืออาชีพนะครับ กล้าการันตีใน ระยะเวลา ยี่สิบ ปีนี้ก็มีรายละเอียดและก็มีผลงานเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยทีเดียว ฉะนั้นการทำนายทายทักของผมจะเป็นไปตามสถิติ เป็นไปตามหลักเกณฑ์หลักการตามครูบาอาจารย์ ไม่นอกลู่นอกทาง ไม่นอกตำราแน่นอน ฉะนั้นท่านสนใจที่จะเรียนผมคิดค่าเรียนค่าสอน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท รวมตำรารวมอุปกรณ์ทุกอย่างไม่มีอะไรนอกเหนือจากนี้อย่างแน่นอน ฉะนั้นท่านสามารถที่จะทำเป็นอาชีพเสริมได้เป็นอย่างดี ฉะนั้นท่านสนใจที่จะจะเรียนดูดวงก็ติดต่อในคลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เราค่อยตกลงกันว่าจะเรียนเมื่อไหร่ เรียนวันไหน เรียนยังไง จะออนไลน์ หรือจะเรียนตัวต่อตัวก็สามารถที่จะทำได้เช่นกัน ฉะนั้นขอฝากเรื่องของการเรียนการสอนวิชาโหราศาสตร์ไทยเอาไว้ด้วยละกันนะครับ และท่านชมคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจกดแชร์กด repost คลิปนี้เยอะๆด้วยนะครับ ขอแจ้งข่าวสักนิดหนึ่งในแต่ละวันผมจะมีการไลฟ์สดดูดวงให้ท่านหนึ่งคำถามที่ท่านอยากรู้มีคำตอบเพียงแต่ท่านต้องไปเตรียมข้อมูลเบื้องต้นคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็หนึ่งคำถามสำคัญ เพราะส่วนใหญ่ท่านจะเข้าใจในเรื่องของวันเกิดปีเกิด เข้าใจในเรื่องของราศีเกิดผิดหมดท่านดูในไลฟ์สดของผมท่านจะเข้าใจดวงชะตาของท่านอย่างถูกต้อง เพราะผมแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบว่าท่านเกิดวันนี้เกิดปีนี้แล้วก็เกิดราศีนี้นะครับ ฉะนั้นผมจะไลฟ์สดตั้งแต่หกโมงเช้าเป็นต้นไปจนถึงแปดโมง สองชั่วโมงเต็มๆคุณจะได้รับข้อมูลคำทำนายตามพื้นฐานดวงชะตากำเนิดเดิมในระดับมืออาชีพ เพราะผมมีประสบการณ์ในการทำนายดวงมากว่า ยี่สิบ ปีสามารถให้คำแนะนำกับท่านได้อย่างชัดเจนตรงไปตรงมาไม่เดาไม่เมคไม่มั่วไม่อวยด้วยนะครับ ฉะนั้นวันนี้หกโมงเช้าเราพบกันในไลฟ์สดนะครับ และถ้าท่านอยากจะพิสูจน์ความแม่นยำในเรื่องของอยากจะเรียนรู้เรื่องของการดูดวงมาดูในไลฟ์สดของบ้านนะครับ ลองดู เตรียมวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดหนึ่งคำถามมา และผมจะพยากรณ์นิสัยพื้นฐานของท่านให้ได้รับฟัง ฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราพบกันนะครับ